ถ้ามาก่อนนะได้ก่อน
เดินกิจกรรม ที่จะเป็นโฆษก ของวัดกลางนะนะเอ่อมาซ้อมหลายวันแล้วนะครับเดินจ้ะ
แวะก่อนได้ครับ ลูกค้าแวะก่อนได้จ้า
ครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์
เหนื่อยแล้วเฮ้ย เหนื่อยตะโกนอ่ะลูกค้าแวะก่อนแล้ว
สุพรวิเวียน ผู้ขึ้นสวัสดี วันนี้ก็ให้โอกาส
คนหันมองเลยอะไรดีจ้าแวะก่อนจ้ามีปูแปดสิบปูแปดสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
มาช่วยประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการของทางวัดกลางบางแก้ว นะผมก็
ไม่ต้องกลัวแม่ค้าแหกปากนะ
พูดได้นะ
ยังยัง
คงจะไม่ลึกซึ้งนะเท่าระดับอาจารย์เขานะก็มาพูดขั้นเวลา นะให้ระดับอาจารย์ก็ได้พัก นะก็ขอเจริญศรัทธาไปยังทุกท่านนะครับนะที่เดินทางมาถึงบริเวณ สนามปราณบุญของทางวัดกลางบางแก้วแล้ว นะท่านที่กำลังเดินทางมาหรือว่ากำลังจะเดินทางกลับ นะก็ขอเชิญนะครับมาที่กองอำนวยการ นะที่ด้านหลังกองประชาสัมพันธ์เนี่ย
แวะก่อนได้ค่ะ อ่านว่า
นะก็มีการประชาสัมพันธ์บอกบุญถึงการ
หายครับผมยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่โดนตีตายเอาอะไรคะเริ่ม
นะ
อะไรกินของไม่มี
บำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย
ยังไม่ได้พูดเลย กินของทะเลไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
ให้กับ หลวงปู่เพิ่ม
ครับผม แม่ค้าเลือกตรงนี้ให้แซลมอน
บุญ
ไม่มีครับ
ไม่มีปัญญาไปซื้อ
ญวัฒโน
มีแต่กุ้งกับปูปูกับกุ้งเออนั่นแหละ
วันนี้มีหมึก
หมึกไม่สด
เนาะ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่
แวะก่อนได้ค่ะ
นะครับซึ่งหลวงปู่ท่านได้ละสังขาร ลาไปเมื่อ วันจันทร์ที่หกมกราคม ขึ้นสิบสองค่ำ
ทะเลไม่ได้
นะครับซึ่งครบวาระสามสิบเจ็ดปี
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
นะ
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ
ในวันจันทร์ที่หกมกราคมันี้
แวะก่อนได้คร บ
นะสำหรับการจัดงานนี้ นะก็จัดด้วยกันสามวัน
คนเริ่มมา
นะแล้วก็มีมหรสพสมโภช
แวะก่อนแล้ ว
นะให้ได้ชมได้ดูกันอีกสามคืน
เนี่ยเขาจะรู้หมดเลยว่าเบียร์ไม่เรียบร้อย
ก็เนื่องจาก ทางคณะสงฆ์นำโดยหลวงพ่อพระครูสถิตบุญยเชน
อีกครึ่งชั่วโมงแม่ค้าจะไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
เจ้าคณะตำบลบางกระเบาเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วพร้อมคณะสงฆ์ของวัดกลางบางแก้ว
ลำวงนะ เมีย thank you จ้าครับผม ถ้าเผ็ดก็บอกไม่เผ็ดนะ
ตลอดจนคณะกรรมการศิษยานุศิษย์
เอาอะไรต่อ กุ้งเนาะ
ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า ได้ รวม
ใส่แล้วที่รักที่อะไรดีคะ
การทำบุญอุทิศถวาย
แวะก่อนได้ค่ะ
ให้กับหลวงปู่เจือ
ดูดีมาก
ปิยสีโร นามารวมทำกับ
ลูกค้าแวะก่อนเสื้อบอลเกงลายมานี้เร็วแอะ
วันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่เพิ่มปุญญวัฒโน นะครับก็เลยจัดงานเพิ่มเติมมาเป็นสามวันสามคืนด้วยกัน ตามที่ได้แจ้งให้พี่น้องประชาชนลูกศิษย์ลูกหา
แวะก่อนได้ครับผมไม่ต้องกลัวกระเทยเข้ามาเลยค่ะ
พี่น้องประชาชนที่ให้ความเคารพนับถือ นะในหลวงปู่ทั้งสองท่านได้ทราบ นะว่า
ของบ้านหลังนี้แปดแปดสิบครับ
นะได้นำวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่เดือปิยสีโล
บ้านนี้เป็นอะไรบ้างคะ กุ้งแยกกุ้งเนาะ
นะมารวมทำกับวันคล้ายวันมรณภาพนะเพื่ออุทิศถวายให้กับหลวงปู่ทั้งสองท่านนะก็ได้เริ่มการจัดงานมาเป็นสามวันสามคืนด้วยกัน
แวะก่อนครับผม
ครับสำหรับรูปแบบการจัดงานนี้ นะ ก็มีการบอกบุญให้พระศิษยานุศิษย์ท่านที่ให้ความเคารพนับถือ
ได้ดีค่ะแวะก่อนได้ค่ะ
นะในหลวงปู่ได้มาร่วมทำบุญ
สักครู่ค่ะจ่ายบ้านนี้เลย
นะ เป็นการทำบุญสละปัจจุปัจจัย นะในการทำบุญอุทิศถวายกับหลวงปู่ท่าน หรือบางท่านที่ มีศรัทธา
แล้วก็ปูด้วยเปล่า ปูได้เอาไหม
นะที่จะร่วมสละปัจจุปัจจัยสนับสนุนการจัดงาน ก็ดี นะหรือว่ามาสนับสนุนเป็นซุ้มอาหารก็